สวัสดีครับ เดี๋ยวเราพามาอยู่กับทีมงานเสียศูนย์ทุนเยอะนะ เดี๋ยวเราพามาอยู่ ไปพามาดูครับรถคันใหม่นะครับ จากอู่เสียอันครับ คันเท่บารมีตายาย วันนี้ไม่มีรถดันทำทางเลยครับ โว้ โห อยู่แน่นอนครับเที่ยวนี้ดูไป ดูทางครับเยอะ โหดแท้ โอ้ดูถ้าออกไว้นี่สุดยอดนะคันนี้ สุดยอดเกิน เมื่อกี้กับจิตแล้ว อยู่กับเจ้าคุมาสุนะครับ PC 130รุ่น8โอ้โหทำงานนี่จวดจ้าดมากเลยนะ สุดจัดปลัดบอกครับ ดูตักดินแป๊บเดียวเองเกือบเต็มแล้ว เอ้าเจอลูกรัง หินลังเสือนะครับ ตักเร็วหน่อย เสียงมันเครื่องบินจะลงจอดนะ ทางเนินๆนี่สู้นะเครื่องใหญ่อย่างเงี้ย โอ้ แหม สุดจัดครับสุดจัด สุดจัดจริงๆเลย ดูทางเนาะไม่น่าไปได้เลย ว้า สุดจัดจริงๆครับดู นี่ดูทางไม่น่าไปได้เลยเสียศูนย์มาเคลียร์ทางแล้ว ว้า ไม่มีรถไถทำทางนะครับมันก็เนาะ ต้องไม่โคอย่างเดียว อาจจะเดินบนทางก่อน เพิ่มจากสระเก่านะครับ สวยจริงๆครับคันนี้สวยด้วยแรงด้วย เดี๋ยว ถ้าไม่ใช่คันเมื่อกี้เนี่ยไม่ไหวนะ นี่สุดจัดนะไมโครคันนี้ มันเร็วมากครับ ตักดินแป๊บเดียวนะเต็ม ไม่เป็นไรลูกพี่สู้ๆยากหน่อยก็สู้ๆนะ สู้ๆนะลูกพี่นะ <laughs> จิ๊บๆแบบเมื่อกี้ ว่าจะไปถ่ายแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้